สำหรับกกต.ผมคิดว่าเป็นองค์กรอิสระ ที่ประชาชนไม่ค่อยได้ให้ความหวัง ไม่ค่อยนับถือ เพราะว่า กกต.มุ่งหน้าแต่จะตั้งหน้าจัดการเลือกตั้งให้ได้ โดยไม่ได้สนใจว่าปัญหาของประเทศไทยในขณะนี้คืออะไร ท่านประธานกกต.ครับ ผมอยากจะเรียนท่านว่า ปัญหาของประเทศไทยในขณะนี้คือการมีวิกฤตทางการเมืองอย่างร้ายแรงไม่ใช่ปัญหาการเลือกตั้งครับ วิกฤตครั้งร้ายแรงของประเทศในครั้งนี้ ยังทำให้เราเห็นภาวะความเป็นผู้นำและความกล้าหาญทางจริยธรรมของผู้นำเหล่าทัพว่ายังมีไม่เพียงพอ ผมใคร่ขอขอบคุณผู้นำเหล่าทัพ ที่ช่วยดูแล คุ้มครองรักษาความปลอดภัยให้แก่มวลชนกปปส ที่ชุมนุมโดยสงบ สันติ และปราศจากอาวุธมาโดยตลอด แต่น่าเสียดายเหลือเกิน ที่ท่านไม่ได้มาช่วยคิด ไม่ได้มาช่วยหาทางออก จากวิกฤตให้แก่ประเทศไทย ผมผิดหวังครับ ผมไม่ได้ชักชวนให้ท่านออกมารัฐประหาร ผมไม่ได้ชักชวนท่านออกมายึดอำนาจ โปรดฟังอีกครั้งท่านผู้นำกองทัพ ผมบอกว่า น่าเสียดาย ที่ท่านไม่ได้ใช้สติปัญญา และความกล้าหาญทางจริยธรรมเพื่อช่วยเหลือให้ประเทศไทยได้หลุดพ้นออกไปจากวิกฤตของประเทศครับนี่เป็นเรื่องน่าเสียดายครับ สำหรับครม.ที่เหลืออยู่จำนวน ยี่สิบห้า คน ผม ขอเรียนว่า ผมไม่รู้จักกับครม.ส่วนใหญ่ และไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครเป็นการส่วนตัวในครม.ชุดนี้ ที่ในทางใดๆมาก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีซึ่งผมไม่เคยรู้จักและไม่เคยพบปะมาก่อนเพราะฉะนั้นความเห็นที่ผมจะให้แก่ครม.ชุดนี้จึงเป็นความเห็นที่ไม่มีส่วนใดๆที่ผมมีอคติหรือมีความขัดแย้งมาก่อน ผมอยากเรียนครม.ทั้งชุดนะครับว่า แม้ในขณะเนี้ย ท่านยังมีความชอบธรรมในทางกฎหมาย เหลืออยู่บ้างแต่ก็อยากจะบอกว่าเหลืออยู่น้อยเต็มทีครับ แต่ที่สำคัญก็คือความชอบธรรมในทางการเมืองของพวกท่านไม่มีเหลืออยู่ต่อไปครับ เพราะพวกท่านทุกคนที่นั่งอยู่ในครม.ชุดเนี่ย เกี่ยวข้องกับนโยบายการทุจริตจำนำข้าวทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีการวินิจฉัยว่าพวกท่านได้เกี่ยวข้องกับนโยบายเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร แต่พวกท่าน จะปฏิเสธได้ยังไงว่าพวกท่านไม่รู้ไม่เห็นกับการทุจริตที่เกิดขึ้นเพราะการทุจริตก่อนนี้เป็นเรื่องที่เฉาเฉาโฉไปทั้งโลกท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบในฐานะครม.ไม่ได้ครับ ที่สำคัญก็คือ วิกฤตของประเทศในขณะนี้ เกิดจากครม.ชุดก่อนหน้านี้เป็นผู้เริ่มต้นทำแล้วก็ครม.ของท่านชุดนี้ครับเป็นผู้ที่มาสานต่อให้วิกฤตมีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่า ท่านยังยังอยู่ในครม.ผม ขอความเห็นใจ ขอความกรุณา ขอความรับผิดชอบของท่านให้ช่วยกันคิดว่าจะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นออกจากวิกฤตได้อย่างไร ผมอยากจะขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ผลักดันให้วิกฤตที่กำลังขยายตัวอย่างร้ายแรง ให้หลุดพ้นจากประเทศไทยให้ได้ ผมคิดว่าท่าน ยังมีโอกาสจะทำความดีให้กับประเทศไทย แต่ถ้าท่านยังเป็นครม.อยู่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ท่านไม่อยู่ในฐานะที่จะบริหารประเทศไทยให้เกิดความสงบเรียบร้อยได้ มีการลอบยิงกันอยู่ทุกวัน ทั้งกลางวันกลางคืน ท่านไม่มีความชอบธรรมจะนั่งเป็นครม.ต่อไปแล้วครับ ท่านไม่อยู่ในฐานะที่จะเรียกร้องความเชื่อมั่นจากนักธุรกิจ ทั้งในประเทศ และต่างประเทศให้เขามาลงทุนในประเทศไทยอีกแล้วครับ แล้วท่านอย่ามารอให้มีการเลือกตั้งเลย ผมทำนายได้เลยว่า ท่านจะไม่สามารถเนรมิตให้มีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้เพราะจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าท่านเป็นคณะรัฐมนตรีที่ล้มเหลว ท่านจะเป็นคณะรัฐมนตรีอยู่ต่อไปทำไม อยู่เพื่อตัวเอง อยู่เพื่อวงตระกูล หรือเพื่อจะรักษาระบบการปกครองที่ทุจริตเอาไว้ให้ได้นานที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง ผมใคร่ขอเสนอให้ ท่านรัฐมนตรีทั้ง ยี่สิบห้า ท่านในคณะ ได้แสดงให้เห็นว่าท่านยังมีคุณธรรม มีจริยธรรม และยังมีจิตใจที่อยากจะรับผิดชอบของประเทศ ถ้าท่านยังมีคุณธรรม จริยธรรม และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีต่อประเทศ ผมใคร่ขอให้ท่านลาออกจากคณะรัฐมนตรีทั้งหมดครับ ที่ผมเสนอให้ท่านลาออกทั้งคณะ ไม่ใช่เพื่อให้มีการสรรหานายกรัฐมนตรีคนกลางนะครับ อย่าเข้าใจผิด ที่ผมเสนอให้ท่านลาออกทั้งคณะ เพื่อขอให้ท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือให้ประเทศไทยออกจากวิกฤตที่ร้ายแรงร่วมกัน ร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ แต่ถ้าท่านไม่ยอมลาออก และไม่ขอรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ ผมอยากเรียกร้องให้กองทัพ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ และพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกคน หยุดทำงานรับใช้นักการเมืองเหล่านี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปครับ ไม่ต้องรับใช้เขาอีกแล้ว ถ้าไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่นึกถึงความรับผิดชอบของประเทศ ก็ไม่ต้องทำงานให้เขา พี่น้องครับ สถานการณ์ในขณะนี้ กองทัพ ตำรวจ และข้าราชการควรจะวางตัวเป็นทางการ ควรจะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างจริงจัง ความเป็นกลางทางการเมืองไม่ได้หมายความว่า ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งใดๆที่เกิดขึ้น จากคนสองฝั่งที่ขัดแย้งกัน ความเป็นกลางทางการเมืองไม่ได้หมายความว่าจะทำตามที่เจ้านายที่เป็นผู้บังคับบัญชาสั่งเท่านั้น อย่างนี้ไม่ใช่ความเป็นกลางทางการเมืองครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าคนโง่ครับ ความเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยนะครับความเป็นกลางเนี่ยคือความเป็นธรรม ความเป็นกลางก็คือการยึดถือหลักการที่สามารถจะวินิจฉัยได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิด อะไรคือสิ่งที่ชอบและอะไรคือสิ่งที่ไม่ชอบเพราะฉะนั้น ความเป็นกลางทางการเมืองก็คือการยึดถือผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง ความเป็นกลางทางการเมืองก็คือการยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งและช่วยรักษาผลประโยชน์ของประเทศครับ ท่านผู้นำเหล่าทัพ และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงทบวงกรมต่างๆครับ จนกระทั่งถึงวันนี้แล้ว ท่านยังไม่สามารถสามารถวินิจฉัยได้เลยครับ ว่าครม.ชุดเนี้ย เป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี ถ้าท่าน ไม่สามารถวินิจฉัยว่าครม.ชุดนี้เป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี ผมคิดว่านี่เป็นกรรมของตัวท่านแต่ที่สำคัญมันกลายเป็นกรรมของประเทศไทยด้วยครับ ถ้าท่าน ได้รับยศ ได้รับศักดิ์ต่างๆมาจากเจ้านายของท่าน ที่อยู่นอกประเทศ ผมคิดว่าท่านก็ความความดีให้กับเขามามากพอแล้ว วันนี้ ขอโอกาสให้ท่านทำความดีให้แก่ประเทศสักครั้งครับ ท่านครม.ครับ ถ้าท่าน ไม่ยอมลาออก ผมก็ขอเรียกร้องประชาชนทั้งประเทศ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้คว่ำบาตรต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ครับ ช่วยกันทุกคนเลย ขึ้นรูปหน้าครม.ในมือถือนะครับแล้วเจอที่ไหนไม่ต้องแสดงความเคารพไม่ต้องยกมือไหว้เป่านกหวีดไล่เลยครับ ใครที่เป็นเพื่อนบ้านของท่านรัฐมนตรีทั้ง ยี่สิบห้า คน ขอความกรุณาให้ไปช่วยแนะนำ ตักเตือน ให้เขาลาออกดีๆเสียเถิด แต่ถ้าหากเขาไม่ลาออก ช่วยบอกให้พวกเราไปเป่านกหวีดที่บ้านกันทุกวันเลยครับ ให้พวกเขาได้เห็นว่า นรก บนแผ่นดินเนี่ยในชาติเนี่ยเขาจะได้เห็นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ น้องครับ ที่ผมแนะนำให้ครม.ลาออกเนี่ย ก็เพื่อให้กระบวนการทำงานของวุฒิสภาและองค์กรต่างๆของภาครัฐ จะได้ช่วยกันหาทางออกให้กับวิกฤตของประเทศเนี่ยอย่างสะดวกอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ประเทศไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทั้งหลาย ผมได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยของพวกท่าน ที่ทำเพื่อประเทศเนี่ยมามากมาย ผมได้เห็นพวกท่านเสียสละเพื่อประเทศ จนไม่อาจจะหาคำบรรยายได้ ผมได้เห็นความพยายามของท่านทั้งหลายที่จะหาทางออกจากวิกฤตของประเทศเนี่ย มาอย่างมากมายล้นเหลือ ผมอยากจะกราบเรียนถึง ท่านทั้งหลาย ที่มีหน้าที่รับผิดชอบประเทศตามกฎหมายในเวลานี้นะครับ ว่าขอให้ช่วยกันหาทางออกจากวิกฤตให้กับประเทศไทยด้วย อย่าให้พี่น้องมวลมหาประชาชน ไม่มีทางเลือกจนต้องใช้ปฏิบัติการขั้นแตกหักเลยครับขอบคุณครับ